แล้วใครนะครับที่อยากจะเลี้ยงนกที่เชื่องแล้วก็พูดได้นะครับ นกริงเน็กกับนกแก้วโม่งเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยฉลาดฝึกให้เชื่องได้นะครับ แถมสามารถที่จะบินอิสระได้ด้วย แต่ของผมเนี่ยขอบอกเลยครับว่าเรียกไม่มาครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาอัปเดตเขียวกับแก้วจ๋านะครับทุกคนครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างแล้วรู้สึกว่ามีตัวอะไรอยู่ด้านหลัง วาย แก้วจ๋า ว้า กัดเฉย อย่ากัด นะนี่ มันจะตกสถาน แสบหูครับ วันนี้ครับผมก็จะมาอัปเดตเขียวกับแก้วจ๋านะครับ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรก้าวหน้าบ้างยัง ขอบอกเลยครับว่ามีแล้วนะครับทุกคนครับ แล้ววันนี้นะครับที่ผมมาถ่ายให้ทุกคนดูเนี่ยก็เป็นเพราะว่า ตอนนี้แก้วจ๋ากับเขียวนะครับเป็นแฟนกันแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าวก็อยู่ตั้งด้วยกันมานานแล้ว ก็เป็นแฟนกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเงี้ยครับ แต่จริงแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขายังไล่ฟัดกัดกันอยู่เลยนะครับ คือ เขียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะอายุมากกว่าแก้วจ๋าไป2 เดือนก็เถอะนะครับ แต่ว่า เพราะเป็นสายพันธุ์ริงเน็คก็เลยตัวเล็กแล้วก็ แต่ก็ห้าวไม่แพ้กันนะครับ ช่วงนี้เริ่มรู้สึกว่าจะดุดุขึ้นนะครับทุกคนครับ ตอนมาใหม่ๆเนี่ยแก้วจ๋าเห็นว่าเขียวตัวเล็กเฉยๆนะครับ ก็เลยไล่ฟัดเขาตอนนี้ครับ รู้สึกว่า เขียวก็ แบบจะสู้แก้วจ๋าขึ้นครับ ตอน มีครั้งหนึ่งครับตากล้องบอกว่า แก้วจ๋ามาแย่งอาหารของเขียว เขียวไม่พอใจครับ แล้วก็จับหางแก้วจ๋าบิดแล้วก็ดึงนะครับทุกคนครับ แก้วจ๋านี่ร้องจากเลยครับ โอเคแบบว่าไม่พูดแล้วนะ แก้วจ๋าโวยวายครับทุกคนไม่อยากให้พูดมั้งครับ ทุกคนครับแล้วช่วงต้นคลิปที่ผมบอกว่าน้องเขาเป็นแฟนกัน เพราะว่าผมเห็น เขียวเนี่ยครับทำท่า แบบขย้อนอาหารนะครับ แล้วจากนั้นก็มาป้อนแก้วจ๋าครับ ทีเนี้ยผมก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าใครจะมาป้อนอาหารแก้วจ๋าหรือเปล่า เพราะว่ามีตัวป้อนแล้วนะครับ แก้วเขียวอย่าเพิ่งไปไหน แล้วทุกคนครับนกแก้วสองสายพันธุ์นี้สามารถที่จะพูดได้ด้วยนะครับแล้วเขียวเนี่ยก็พูดได้แล้วนะครับทุกคนครับ จะกัดผมอีกอะห้าวคือนะเขียวเนี่ย แล้วเขียวนะครับก็พูดได้แล้วนะครับทุกคนครับก่อนหน้านี้ แก้วจ๋าพูดเก่งเหลือเกินนะครับแต่ว่าตอนนี้เขียวพูดเก่งกว่าแก้วอีกนะครับทุกคนครับแถมชัดกว่าแก้วจ๋าด้วยนะครับทุกคนครับ ใช่ไหมเขียวเขียวลองพูดสักคำหนึ่งสิ อ่ะเขียวพูดตามนะแก้วจ๋า แก้วจ๋า แก้วจ๋า เขียวจ๋า แก้วจ๋า เขียวจ๋า สงสัยน้องเขาไม่พูดนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตัดภาพไปตอนที่น้องเขาเนี่ยพูดกันเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักแก้วจ๋าแล้วก็เขียวนะครับ แก้วจ๋าเนี่ยคือนกแก้วโม่งนะครับทุกคนครับเป็นแก้วโม่งพม่า แก้วจ๋านะครับเป็นแก้วโม่งพม่าแล้วเขียวเนี่ยครับ ก็เป็นนกแก้วสายพันธุ์ริงเน็กนะครับทุกคนครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเขียวเนี่ยยังไม่มีริงขึ้นที่คอโอ้ยแสบตา แต่รู้สึกว่าจะมี ริงนิดนึงเลยครับทุกคนครับ เริ่มมีนิดนึงแล้วครับทุกคนครับผมเห็นนะครับ ที่ริงของเขียวนะครับ ยังไม่ขึ้นเนี่ยครับเป็นเพราะว่าเขียวเนี่ยยังอายุไม่ถึง2ปีครับก็เลยยังไม่มีริงนะครับถ้ามีริงเมื่อไหร่เนี่ย คือน้องเขาเนี่ยพร้อมผสมพันธุ์แล้วนะครับทุกคนครับส่วนแก้วจ๋าเนี่ย หมดสิทธิ์ครับทุกคนครับเพราะแก้วจ๋าเป็นตัวเมียนะครับทุกคนครับ อย่าโวยวายได้ไหมแก้วอุ้ย ขนพอง และตอนนี้ครับเขียวกับแก้วจ๋าเนี่ยก็เริ่มที่จะหวงรังนะครับ ทุกคนนะครับ คือใครเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยครับ หรือเอานิ้วไปแม้แต่นิดเดียวอาจจะโดนกัดได้เลยนะครับ ขนาดตอนเมื่อเช้าครับผมเอาเมล็ดทานตะวันมาให้แก้วจ๋ากิน แล้วก็แบ่งเขียวด้วยครับ เขียวก็ยังจะกัดผมเลยครับ คือได้เมล็ดทานตะวันไปแล้ว แล้วจากนั้นก็ ปล่อยทิ้งแล้วก็จะกัดผมครับทุกคนครับ แก้วจ๋านะครับ เคยหายไป2วันนะครับ ทุกคนครับ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยผมได้เปลี่ยนน้ำนกนะครับ เปลี่ยนน้ำแก้วจ๋าครับ แล้วทีเนี้ย แก้วจ๋าก็บินสวนออกมา ผมเนี่ยร้องไห้เลยครับ ทุกคนครับ คือ เศร้า2วัน แล้วอยู่ดีๆนะครับ ก็บินมาเกาะไหล่พ่อผมเลยนะครับ พ่อผมเนี่ยก็จับแล้วก็เอาเข้ากรงนะครับ ทุกคนครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่น้องเขาเนี่ยยังไม่หาย แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้น้องเขากลับมาครับ เพราะว่าแก้วจ๋ามีสัญชาตญาณของความเป็นนกป่าสูงนะเพราะว่านกแก้วโม่งเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกพัฒนามากนะครับ แล้วใครนะครับที่อยากจะเลี้ยงนกที่เชื่องแล้วก็พูดได้นะครับ นกริงเน็กกับนกแก้วโม่งเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยฉลาดฝึกให้เชื่องได้นะครับ แถมสามารถที่จะบินอิสระได้ด้วย แต่ของผมเนี่ยขอบอกเลยครับว่าเรียกไม่มาครับทุกคนครับ ก็อาจจะต้องฝึกกันไป อีกเยอะหน่อยนะครับ ทุกคนครับ เวลามีคนมาหรือว่ามีกล้องมาเนี่ยครับน้องเขาจะไม่พูด แต่เวลาอยู่คนเดียวนะครับ หรือไม่มีใครมากวนเลยขอบอกเลยครับว่าพูดแจ้วแจ้ว ยิ่งกว่านักข่าวนะครับ ทุกคนครับ แก้วจ๋าเขียวจ๋าไปเป็นนักข่าวไหมลูก พูดใจๆสักขนาดนี้ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย